เนื้อก็สวยนะ
หมกอะเนี่ย อร่อยได้เลย
เฮ้ยมันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น
ฮะ
เนื้อดิ้นยังไม่ตาย
โอ้
เฮ้ยมันเริ่มร้อนแล้วโอ
โอ้ดูทั่วพ้อแล้วโอ้อุ้ยเลยละ
โหกลิ่นอะกลิ่นมากเลยอะ
โอ้โห
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันตรงเคียงนี้เลยครับผมนุ่นกำลังทำเมนูเด็ดไว้เมนูหนึ่งอันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับเนื้อมันเยอะ
เนื้อมันเยอะ
เนื้อมันเยอะพ่อก็เลยจะมาทำอีกเมนูหนึ่งอันนี้เมนูอะไรนะพ่อ
อันนี้เมนูเนื้อยองแห้ง
เนื้อยองแห้งโอ้โหเนื้อแห้งเนื้อแห้งสุรชานแหละ
ชนะชาน
ปึ๊บทำไมเขาเรียกเนื้อยองอ่ะพ่อ
โอ้เขาเปลี่ยนเป็นชิ้นเป็นเส้นเนี่ยนี่เขาห้องเป็นย่องอ่ะเนี่ย
อ๋อหนึ่งชิ้นก็คือหนึ่งยองโอเค
นี่
ชิ้นใหญ่นะ เนี่ยหนึ่งชิ้นอย่างเงี้ยเรียกหนึ่งยอง
นี่
โอ้ เนื้อก็สวยนะ
หมกอ่ะเนี่ย
หมักด้วยเกลือชูรสเนาะ
ค่ะ
ถั่วเน่าหน่อยเนาะ
ใช่
<laughs> เนื้อเขาไม่ค่อยนิยมใส่ถั่วเน่านะคุณผู้ชม
ผมว่า
หมักแค่เกลือชูรสเนี่ยครับ
เกลือชูรส
สู ตรดั้งเดิมแบบง่ายๆแล้วก็มันจะมีกลิ่นของเนื้อนะครับมันเนื้ออะไรเงี้ย อันนี้แดดเดียวหรือว่าดมควัน
เห็นรวมกันหน่อย
ดมควันด้วยเนาะ
รวมกันหน่อยกะ
คือมันเป็นวิธีเก็บเนื้อของคนบ้านนอกเนาะ
ถึงได้กินหน่อยกะ
แถวสมัยพ่อเป็นเด็กครับคือไม่มีแดดก็ดมควันไว้มันจะได้กลิ่นควัน
ทำไมพ่อเขาเป็นเด็กนะไปเลี้ยงงูเลี้ยงไก่วันนี่เนอะ วันในคาบอันนี้อันเดียวนั่นแหละกินเนี่ย
หนึ่งมื้อเหรอหนึ่งมื้อก็หนึ่งชิ้นเองเหรอ
เข้าข้าวเหนียวห่อเพ่
เนื้อมันเวลาเราเอาไปทำแห้งคุณผู้ชมมันจะมีความเข้มข้นของเนื้อ
สุดยอดเลยอะ
ค่อยๆเคี้ยว เนื้อเคี้ยวไปนิดนึงข้าวใส่หลายรอบหน่อย
ถ้ากินไปพระเจ้าสักที่สักย่องนี่เนาะย่องเนี่ยไปเนอะอย่าไปเนอะหกเข้าไปละ
เอ้าทำไมเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำไมไม่ค่อยได้กินเนื้อวัวเนื้อควาย
ปนมาฆ่า
ส่วนใหญ่ไปขายเนาะ
เมินบ่เอาไปขาย เอาไปงานการไปทำงาน
เอาไปทำนาทำไร่
ถ้ามันดีๆพมาฆ่าพมาขายเอาทำงานท่านแหละถ้าทำงานดีเนี่ยการดีโป้โทหักกระจาย นี่โป้โทนักการกันเนอะอ๋อ จ้ะ
เนื้อเด็ดเดียว
เนื้อแดดเดียวเนื้อยองแห้งปรุงเครื่องครับผมคือนะครับ
หั่นเสร็จก็ปรุงรสเลยครับเกลือ
ชูรสนี
ชูรส่ ง่ายๆสองอย่าง
เนี่ยสองอย่างนี่แหละ อันเนี้ย ถ้ามีแดดก็ตากแดดนะถ้ามีแดดก็
ตากควัน
หลวมควันตากไผ่
เขาทำกินกันช่วงไหนพ่อมีก็ทำตลอดแล้วเนาะ
ช้ำตลอดเลยอันนี้เก็บ ที่เก็บจีนอ่ะแกงจีนแห้งกะ
วิธีเก็บเนื้อ
นี่วิธีเก็บ
ถ้าทำแห้งอย่างนี้มันเก็บได้นานครับ
เนื้อ เก็บเลยนาน
อยากกินเมื่อไหร่ก็มาปิ้ง
โอ้ถ้าอยากกินอะไรก็มาตู้มมัน
อ๋อต้มเหรอ
ก็ตำ ก้นทำแบบมีเขี้ยวว่ามันต้องตู้เปื่อยๆก็ตำให้ก่อนนะ
อ๋อ เนื้อแห้งนี่เหรอ
เนื้อแห้งเนี่ย
ครับอ๋อมี
ที่เราที่เกี่ยวผักกาดกะเขาที่เกียงนั่นเกียงนี่เกียงมาหัวมาเขือกะอย่าตัวจีน ปรุงจนเปื่อยเลยอะ
เขามาจี่ไฟก่อนไหม
บางคนก็จีบางคนก็มาจี
บางคนก็ใส่ไอ้แห้งใส่ลงไปเลยเนาะ
อันแห้งแล้วต้มเลย
บางคนก็จี่ไฟแล้วค่อยมาต้มแล้วแต่นะครับ
บางคนก็เรามาเท่าคนเท่าอ่ะต้มแล้วก็มาตำแฮมก่อน ตำสนโคกนะ
ฟันไม่มีก็ต้องโขลกก่อน
มีพันอ่ะ
ตำก็คือโขลกนะครับ
อยากเนี่ย มือปอเขาเป็นเด็กอ่ะพันปลอมพันอย่างเดินมี
อ๋อมัน
ไปใช้ที่ไหนได้มัน
ไม่มีที่ใส่ฟันปลอม
มี เรานวดคาเกลือชอดเขาหน้าเนี่ยมันออก มันอร่อยเลยอ่ะ
อ๋อมันจะเข้าเนื้อ
เขาเนื้อมันนี่
โอ้ หนวดสักพักเนาะ
ทางภาคอ่ะ นี่ครับ
โอ้ย
หามาใส่ปรุงเครื่องนะสีแดงเลยอ่ะ
สีขึ้นมาเลยนะ เกี่ยวเหรอพ่อ
เกี่ยวกะ
เกี่ยวอยู่เนาะ มานี่ใส่ขาครับใส่ขา
เอา มีเดียดก็นมกวนยากนี่
จริงๆมันเป็นวิธีเก็บเนื้อครับ
เก็บเนี่ย
แต่ทำอย่างนี้แล้วมันได้รสชาติไงรสชาติดีเก็บได้นานด้วย คนก็เลยนิยมทำเนื้อแดดเนื้อแห้งอ่ะไม่ใช่เนื้อแดดเดียวหรอกเนื้อยอง
ในยองแห้ง
ยองก็คือชิ้นเนี่ยครับเนื้อยองแห้งก็คือเนื้อเป็นชิ้นแห้งนั่นแหละโอ้ยมาแล้วมาแล้วตัวเขียวมาแล้วเดี๋ยวไป โดนควันก็
อยู่ได้ละ
ไม่ดมแล้ว นี่ทีเราก็ห้อยไว้ข้างบนนะครับ มาเดี๋ยวพอเรียงกัน มันจะหดอยู่เนาะ
หมดกะ ถ้ามันแห้งมันก็หดไปอยู่ หมดละ
เหลือกำมือหนึ่ง
เดี๋ยวกำนี่กะกำน้ำมือนี่กะ
เดี๋ยวคลิปถ้ามัน เสร็จมาก็น่าจะเอาทำเมนูอื่นได้ไหมพ่อเนาะ
อะไรกะอะไรทุกอย่างอ่ะ
ถ้ามันแห้งมาเดี๋ยวค่อยว่ากันจะทำเมนูอะไรนะนี่สีมันจะออกแดงๆอย่างนี้นะเมื่อกี้ไม่ได้ปรับสี
นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนี่
มันเลยออกน้ำเงิน โอ้สวยเลยครับสีสวยเลย
สวยแล้ว
อ่ะไว้ไหนดี
อันเนี้ยตากแดดไว้ก่อน
ตากแดดก่อนเนาะ
ต้องมีแดดตากแดดก่อน
ถ้าตากแดดไปสักพักเดี๋ยวแดดหมดก็อาจจะดมควัน
หนุ่มควันไปบนหักบนหนึ่ง
เอาครับไป ข้างบนเนี่ยลมแรงดี
โอ้โหลมไปทางละ
โอ้ย
ใช้นี่ละ
ห้อยไว้เหรอ
โอ้ยโดนแดด
โอ้ยไม่โดนแดด ไปข้างล่างก็ได้พ่อไม่
ไว้ข้างล่างว่าจะมียังเนาะไปเนี่ย
มีอะไรขึ้นมา
เนี่ยพื้นโล่งอยู่นะเนี่ย นี่ไว้นี่ละ
เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าแห้งมาเราจะมาย่างมาชิมจะรสชาติจะเป็นยังไงนะครับดูครับบรรยากาศโอ้โห ทุ่งนาตอนนี้เขายังไม่ได้ปลูกนากันนะเพิ่งเตรียมดินถ้าปลูกนานี่เขียวเลยนะเนี่ย สวัสดีครับคุณผู้ชมโอ้พ่อ ทำอะไรอ่ะ
ผักกาดอะ
เฮ้ยเอาอะไรผักกาด
เนี่ย
วันนี้เราจะกินเนื้อแห้งไหมเหรอ
โอ้คนเดียวไปเกี่ยวใส่เนื้อเฮียงอะเด้อ
อ๋อ
นี่นะ
วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เนี่ยที่3ที่4แล้วมั้งที่เราทำเนื้อแห้งไว้อ่ะ
เนี่ย
อ๋อจะแกงใส่ผักกาดเหรอ
โอ้ เกี่ยวใส่ผักกาดให้กันเนื้อเฮียงอ่ะ
ก็กินเฉยๆก็ได้มั้งพ่อ
โอ้อันนี้มันเหมาะดิ นี่
เรา ปิ้งกินได้ไหมเนื้อแห้งอ่ะ
โอ้ปิ้งก็ไร
ปิ้งเฉยๆเนาะ
ปิ้งเฉยๆก็ไร
แล้วก็แกงใส่ผักกาดด้วยจะได้ 2เมนูเลยนะเนี่ย
แกงใส่ผักกาดนิดหน่อย นี่แหละ
แล้วเนื้อแห้งเราเป็นไงบ้าง
พอแล้วหม้อขนาดนี้ไปพอ
ว้าเดี๋ยวพ่อเก็บก่อนผักกาดโอ้พริกเต็มเลยคุณผู้ชมดูดิ
เอาผักกาดนิดหน่อยก่อน โอ้ปิ้งแล้วขนาดอ่อนมาเก็บพริกแล้วกันเนี่ย
พริกยังไม่สุกครับ พ่อชอบกินพริกหรือเปล่าเนี่ยดู หรือปลูกไว้กินเองเลยเนี่ย
เนี่ย
ฮะ
อ๋อ
อะไร
เนี่ยเดี๋ยวมาหอยนะโป๊โถ
อ๋อยอดมะหอย อันนี้มะหอยหวานนะไม่ขมนะครับเฮ้ยแต่ยอดมันขมอยู่นะพ่อ
หอยหวานนะ นิดหน่อย
ขมนิดหน่อยเนาะ
นี่ยอดงามขนาดนั้น
โอ้เอาไปแกงไหมเอายอดไปแกงไหม
โอ้โหนี่เก็บผักกาดก่อน
มันแกงได้นะครับยอดเนี่ย
แกงไรกันแกงไร
ยอดแกงยอดมะหอยมันเป็นลูกมันจะกลมๆอ่ะมันยังลูกยังไม่ออกนี่มันเป็นลูกเล็กๆอยู่
มันออกลูกด้วย
แต่ถ้าออกลูกยังไงเอามาให้ดูนะอันนี้ซื้อเม็ดกล้ามานะแล้วก็เอาพ่อเม็ดมันแล้วก็มาปลูก
นี่ ลูกก็หลัก
ยังไม่ออกลูกนะ
ไม่ออก
มีแต่ยอดครับ มะหอย อ่อนดีมาก ไปดูเนื้อแห้งแล้วพ่อ เนื้อแห้งเนื้อแห้ง
นี่ผักบุ้งอ่ะหมดแล้ว
ผักบุ้งโห
ออกเลยอ่ะ
ก้านใหญ่มาก ไปดูเนื้อแห้งกัน ไหนอยู่ไหนอยู่ข้างบนข้างล่างโอ้ข้างล่าง
นี่
เฮ้ย มีแต่ใบตอง
โอ้ได้ใบตองนั่นแหละนี่พอ
ไหน
นี่
อุ้ยทำไมเหลือนิดเดียวพ่อ
มันแห้งแล้วรู้
โอ้
เนี่ย
เนื้อแห้งนี่ถ้าเราทำเนื้อแห้งเราต้องทำเยอะๆนะดูดิอันนี้พ่อได้กินไปบ้างยัง
เนื้อแห้งอ่ะ พอกินสองชิ้นมาแล้ว
แค่กินไป2 ชิ้นเองเหลือแค่นี้นะครับ
เนื้อนี่นะเนื้อปลาเนี่ยทำมาแห้งนะเนื้อ3 ปลา4นะ
เนื้อ3ปลา4คืออะไร
เนื้อ10 โลอ่ะไม่ใช่เลย3 โลอ่ะ
อ๋อเนื้อ10 โลแห้งมาจะเหลือ 3ปลา
เหลือ3 โล ปลา10 โลหรือ4 โล
อ๋อ
อันเนี้ย
เขาเรียกว่าเนื้อ3ปลา4
ถ้าทำขายนะมันดีเลยกำให้ก่อนอ่ะ
<laughs> อันนี้มัน
มันน้อยอ่ะ
ไม่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ทำเนื้อแห้งเขาทำเนื้อแดดเดียวเพราะมันยังหนักอยู่แต่ถ้าอันนี้คือมันเบาเลยครับ
นั่นแหละ แห้งนั่นแหละ
มันเบามันเหี่ยวมันแห้งไปเลยเนี่ย
อันนี้เกี๊ยวไปแต่อะไรเนื้อนี่เนื้อ
หอมมันจะมีกลิ่นเนื้อด้วย
ไม่กินเนื้อ
หอมเนื้อแล้วก็กลิ่นดมควันด้วยโอ้เหมาะ
นั่นแหละ เนื้อ3ปลา 4อะไรเนี่ยพอเดียวเกี๊ยงนะ
แล้วทำไงแล้วเราจะทำไง เอาย่างก่อนไหม
อะไร
เอาย่างก่อนไหม
ย่างให้หน่อยย่างก็ทุบๆไปหน่อย
อ๋อ
ย่างแล้วก็ทุบเสร็จแล้วแข็ง
งั้นเดี๋ยวเราย่างเยอะๆเลยเอาเผื่อแบบว่ากินย่างกินด้วย
อะไรกะ
ใส่แกงด้วยมาเดี๋ยวเราเตรียมเครื่องกันนะครับเนื้อแห้งแกงใส่ผักกาดครับผม
เนี่ย
พอไหมพ่อเนี่ย
โอ้พอแล้ว
พอแล้ว ต้องล้างดินออกนะ
ล้างดินมา
ตรงคอมันเนี่ยครับ
เอาดินออกนะ
มันจะมีดิน เดี๋ยวเราแช่น้ำไว้มันจะ ตกลงไปนะครับ
อันนี้ก็อยู่ดีแล้วนะเนี่ย
เห็นไหม
ผมเงาไอ้นะ
ครับเดี๋ยวเราแช่น้ำไว้อยู่
เจ๊อยู่
ค่อยล้าง
เจ๊น้ำไม่หวานผักกาดเลยนะ
เด็ดเสร็จก็แช่น้ำ
เอาขี้ดินออกก่อน
ดินตรงโคนมันอะตรงกิ่งตรงก้านมันจะได้ลงไปนะครับ
นั่นแหละ
ไปเดี๋ยวเราไป ทำอะไรกันดี
ไปตำเครื่องอะ
ไป ตำเครื่องกันไปหาไปดูเครื่องกันครับไปนี่เนื้อแห้งของเราครับเดี๋ยวก่อนจะไปย่างเนื้อนะเดี๋ยวมาดูเครื่องกันก่อนพ่อเตรียมอะไรไว้บ้างเครื่องครับ
เครื่องมั้งอะ
เครื่องแกงผักกาด
นี่
อ่ะแนะนำหน่อยพ่อ
หากผักป้อมนะจริงๆมีเมียนใส่เมียนก็ไล่นะมันเมียนมันแบบเมีย
อ๋อใช้รากจริงๆถ้ามีเม็ดใส่เม็ดเอา
เมียดอะไรพริกแห้งมะแขนะครับหอมแดงหอมขาวกำปี้จะไคร้เกลือชูรสแล้วก็นี่เนื้อแห้งเขานะกะ
อ่ะ แห้งขาดไม่ได้ครับ
นี่
เดี๋ยวจีกินด้วย
จีกันเนี่ยให้นะจีก็ใช้เลยครกแล้วก่อนเนอะมะแคนเม็ดผักป้อมนี่ ครกแล้วกันนะครับ
สามอย่าง
ทำอย่าง
ไป
นี่ครับ
อันนี้ตะไคร้ใส่ลงไปนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย
หอม ใส่แล้ว ใช่ครับหอมขาวหอมแดงกับปี้ครับ โอ้เกือบลืมนี่นะเนี่ยเกือบชื่อโรดอะ
อ๋อ
ใส่ด้วยกันนะใส่ด้วยกันนะกับตอนนี้กัน
ใส่ตอนนี้เลยเนาะ เดี๋ยวถ้าใส่ตอนน้ำแกงจะลืม
นี่ครับชูรสนะครับ เกลือ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผม เอาอย่างจิ้นก่อน
หอมแน่นอนครับ เนื้อแห้งเนื้อแห้ง เดี๋ยวถ้ามันออกนะ แซวๆนี่ มันไม่สุกเลยกลืนน้ำลายแล้วเนี่ยเฮ้ยมันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น
อร่อยได้เลย ฮะ
เนื้อดิ้นยังไม่ตาย
โอ้
มันเริ่มร้อนมันจะเริ่มใสเป็นไข่นะครับไข่วัวมันจะติดมันหน่อยๆติดไข่หน่อยๆหอมมากนะครับเนี่ย
เริ่มละเริ่มละ มันนะติดมันติดน้ำหน่อยๆนะหม้อเนอะ
มัน หรือไข่ไข่มั้งเพราะวัวเขาเรียกว่าไข่มั้ง
ไข่กะ มันในมันหมูเนาะ นี่
นั่นครับเดี๋ยวมาเจอตอนกลับด้านครับผม
โอ้โหนี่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 
ดู อ๋อเฮ้ยมันเริ่มร้อนแล้วโอ
โอ้ดูดูทั่วพอ้แล้วโอ้อุ้ยเลยละพูดเลยพูดเลย
ตรงกลางตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลางมันตัวตรงเนี่ย
มันร้อนตรงกลางร้อน โอ้หอมมากเลยอ่ะ
สุดยอดเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
หอมแล้วครับคุณผู้ชมหอมมาก จริงๆอย่างนี้นะกับข้าวเหนียวนะ นี่มันขยับตรงกลางครับ
โอ้ท่อหักเกี่ยวยักจีนเนี่ยเราเอาเขาเหยียดเข้าไปแล้ว
ข้าวเหนียวนะเนื้อชิ้นเดียวอย่างพ่อบอกอะชิ้นนี้ชิ้นเดียวกินได้ทั้งวันครับเพราะว่า
ได้กัน
เนื้อมันจะรสชาติจะดีมากกินกับข้าวเหนียวนะ
เนี่ยได้อะไรประมาณนี้นะอันนี้นะเอาแล้วนะ
เอาเลย
นี่อันนี้นี่ โถนี่ก็อะไรละ
มาเดี๋ยวค่อยสลับกันนะครับสลับย่างไปเรื่อยๆตรงกลางมันจะร้อนร้อนเร็วกว่า
โอ้โหโถ
ร้อนนะร้อนนะ
โอ้โหกลิ่นหอมขนาด เฮ้ย
มันเงียบร้อนอุ้ยร้อนนะพ่อนะ
เอาแล้วครับ โถ โอ้โห โอ้อ้วนเลยละ
ฮะ
กลิ่นหอมขนาดเอาสักชิ้นเนาะ
เอาเหรอจะอะไรอ่ะ
นี่ นี่ ตีกะหม้อขนาด ตีกะหม้อขนาด ตีกะตีกะหม้อขนาดอ้าว ลองเอา
ไม่ไหวละ
สุดยอดเลยอะ
อ๋อชิ้นเล็กๆหน่อยเนี่ย
โอ้ท่อกินน่าหน่อยเนอะ หวาน
เคี้ยวน้ำเนื้อมันจะออกเนาะลองดูครับ
โอ้ท่อ ท่า
มันหอมเนื้อพ่อเดี๋ยวคำเดียว
มันคำ
มันหอมเนื้อ รสชาติเนื้อออกมาสุดยอดครับ ที่เป็นไข่เนี่ย มาอ่ะขออีกชิ้นนี่ขออีกชิ้น
นะ เนี่ย
ร้อนร้อน กลิ่นไข่ นี่หอมเลย
สุดยอดละ
ยอดจริงหอมมาก
โอ้สุกบัวเนี่ยเอาละครับโอ้โธ่
หมดแล้ว มันยำยาบ
โอ้
อันนี้เดี๋ยวจะเอาไว้กินบ้างนะครับไม่เอาใส่แกงหมดนะเอ้ยนี่ขอดูหน่อย
โอ้ โอ้ เฮ้ยพอ
โอ้หอมมากคุณผู้ชม
สุดยอดเนื้อยองแห้งย่างไฟ มันถึงบอกมันถูกนะ
ใส่แกงผักกาดครับมา
โอ้โหเอาครับผมกระทะลงเตาแล้วครับโอ้ย มันเกียงนะครับ
เนื้อที่เราย่างนะครับ
โอ้ นี่ครับ
ทุบหน่อยทุบหน่อย รสชาติจะได้ออกนะครับ โอ้กลิ่นอะกลิ่นมาเลยอะ
โอ้โห
ต้องทุบเนาะ
ช่วยได้ละ
รสชาติเนื้อจะได้ออกนะครับ เนี่ยทุบไปกลืนน้ำลายไป
ท่อ โอ้ยสุดยอดสุดยอด
พอละ
ปวดละ
เดี๋ยวพอแล้ว
ใส่เครื่องลงไปครับนี่
เครื่องแกงที่เราโขลกครับ อุ้ยหอมเลยพ่อ
หอมขนาดไหน โอ้พอเลยสุดยอดแล้วเนี่ย
ต้มรอให้แบบน้ำเนื้อมันออกมาหน่อยพ่อเนาะ
นั่นกะตรงนี้
เดี๋ยวค่อยใส่ผักกาดลงไป
นั่นกะ
โอ้ไฟก็ลุกๆลมก็แรงครับ เปิดดูครับปึ๊บโอ้โห
ต้อง
มันมีทั้งกลิ่นเครื่องแกงกับกลิ่นเนื้อแล้วเนี่ย
นั่นแหละ เท่านี่
นี่ โอ้
ครับใส่ผักกาดลงไปแล้วครับผมนี่
ตามด้วยผักกาดที่เราล้างไว้ครับ
เอา
เลยนี่แป๊บเดียวครับประมาณ5 นาทีเนาะผักกาดสุกก็กินได้แล้วครับ
กินเลยละ
แกงผักกาดใส่เนื้อแห้งครับ
เนื้อแห้งปิดผาไว้นะครับ เดี๋ยวเปรียบเดี๋ยวก็ไรละบกๆแล้วเนอะเอาละครับปัง เอาโอ้ย
ดู
นี่
เดือดบุกๆเลย
โอ้โหสุดยอดแล้ว
พวกเยอะเหมือนกันผักกาดนะพ่อนึกว่ามันไม่เยอะนะเนี่ย
เอาเยอะกะหลายตัวหนูกะเขาเกียงอ่ะผมเรียกว่าตัวใหญ่ตัวเดียวทำเสี่ยงอ่ะ
อันนี้มันต้นเล็กไง
ในตัวเรียกรู้ตัวเรียกก็หลายตัวน่ะเนี่ยปิดผาไว้เปรียบเดียวนะครับ
รอบหนึ่งกลับด้านอีกรอบครับมาครับมาดูกันรอบสุดท้ายครับผมรอบนี้ปึ๊บโอ้โห
เราเนี่ย อ๋อหอมขนาดละ
หอมเลย
นี่เพิ่มอันหอมกันไปเลย
ปิดท้ายต้นหอมผักชีครับ
นี่ โอ้โห
ไม่ต้องแกงนานนะผักกาด
นั่นแหละ
ถ้าแกงนานมันจะกลายเป็นจอผักกาดเนาะสีมันจะซีด
ตัวช่วยประกาศเอาละครับ
เรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้โท โท
หอมเลย
โอ้
กินน้ำลายกินน้ำลาย
โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้เรียบร้อยแล้วครับผมไรแล้วครับเอาละครับนี่ของอร่อยที่ไหนนี่นะเอา
เรียบร้อยไป โอ้โห
โอ้โธ่
แกงผักกาดใส่เนื้อแห้งครับผม แล้วก็มีนี่ด้วย
สุดยอดนะเนี่ย
เนื้อแห้งบางชิ้นพ่อไปทุบด้วยนะครับนี่จะได้กินง่ายนะ เดี๋ยวไปชิมกันนะครับคำแรกพ่อจัดเลยกลิ่นมะแขวนหอมมากกลิ่นเนื้อก็หอม
โธ่ กินมาแคน กินเนื้อมันเข้ากันนะลาตาเอาเนี่ยเอาเนื้อย่างเนื้อแห้งเนี่ยนี่ครับ จิ้มนะครับผม แกงผักกาด <laughs> ปึกน้ำลายเลยอ่ะ
เป็นจะได้
อี้ก่าเหมาะขนาด อี้ก่าเหมาะขนาด อี้ก่าเหมาะขนาดโอ้เข้าดีขนาดเนอะกินเนื้อแห้งกินหมักแคนให้กินผักกาดด้วยเนอะเข้านี้ขนาดละฮะ ปวดท้อโอ้สุดยอดเลยอ่ะ ตาน อืม
เนื้อนี่ก็ทุบนะครับโอ้ นุ่มขึ้นนั่นแหละ
คำบานอยู่เนอะตั้งทำหน่อยครับเมาะ
ให้เอาให้มันเปื่อยกว่านี้หน่อยต้มไปนานหน่อยนี้นะ
อืม อื ม พริกแห้งเหมือนพริกดิบ
นี่จีไฟเข้าครับ
ชี
มันก็จะได้อีกกลิ่นหนึ่งนะ
สุดยอดเลยครับหอม
อันนี้มีทุบ
นี่ยังครับ
มีทุบกับไม่ทุบนี่ทุบนี่
ไม่ทุบหน่อย ไหนอันเนี้ย
ครับ
นี่ ไม่ทุบหน่อย อืม
เข้าเลยนะ
ข้าวเหนียวสุดยอดเลย
นี่ข้าวสวยก็ได้
ได้
ไม่ไหวแล้วครับไปนั่งกินเนื้อละ
มาเลยสุดยอดเลยอ่ะ
เนื้อเอาใส่นี่ไหม
ไหนแล้วก็ละ
อันนี้ลองตองหน่อยครับลมปิว ดูเนื้อ นี่ครับทุบๆโอ้โหอันนี้กินง่ายแน่นอน
โอ้เท่า
นี่ทุบแล้ว ขอชิมดูหน่อยชิมเนื้อเนี่ยแหละเนื้อต้มด้วยแหละ ผักกาดด้วยครับเผ็ดไหมพ่อเนี่ย
นิดหน่อยนิดหน่อย
เผ็ดหน่อยๆเหรอ
เป็นหน่อย
นี่ครับ
หมักจับอ่ะ
เนื้อมันกรึบๆนะ
น้ำหวานขนาดเนี้ย
มีกลิ่นเนื้อ
น้ำเข้มข้นนะ
ครับมีกลิ่นเนื้อแล้วก็มีกลิ่นมะแขวน กลิ่นผักกาดเข้ากันเลย ต้องลองตัวนี้ มันปิ้งอ่ะ
อืม
อันนี้ไม่ให้เคี้ยวหน่อย
อืม
แต่เนื้อรสชาติจะดีกว่านี้อันนี้มันอยู่ในน้ำแกงอ่ะ
น้ำแข็งเข้มข้น เนื้อแห้งอ่ะ ปึงเข้าขนาดเนอะกินสละ เอาละ อืม
อันนี้มันจะเหนียวหน่อยค่อยๆเคี้ยวน้ำเนื้อออกมา เด็ดมาก โอ้พ่อกินพริกเหรอ
หอม หอมนี่
อันนี้ไม่ถูกครับ
กินได้ก่อนเลย ผมเที่ยงเนี่ย ไม่ไปเร็ว
เนื้อหมูเขามาทำแห้งอย่างนี้ไหมพ่อ
เนื้อหมูเนี่ยเตานี่ เท้าทำแห้งนะ ถ้าไปเมื่อหน่อยมันเนี่ยมันมีกลิ่นตังอ่ะ
อ๋อ
เนื้อหมูเป็นอันละ
เนื้อหมูไว้นานไม่ได้หรอ
นั่นแหละ ต้องมักดีๆว่ามักเตี้ยๆนะมักเปรี้ยงๆอ่ะ
เขามาปลูกนากันแล้วครับ ดำนา เฮ้ยแต่เนื้ออันนี้ในนี้ออกนุ่มๆเหมือนกันนะ
นุ่มนะ
กลิ่นหอมหอมเนื้อ วิธีเก็บเนื้อ
แม่นวิธีเก็บเนื้อ
คนโบราณคนละชาติเลยเนี่ย ไม่มีตู้เย็นนะครับ ถ้าไม่เก็บนี้ก็เก็บไม่ได้
เท้าย่างแห้งอีนะเอาสารปีบสารบุกไม่แห้งๆก็ได้ปิดผา ย่างไว้บนไฟฮะ บนขาฮะ
อ๋อใส่ในกระบอกกันพวกหนูไง
บอกแห้งก่อนเนอะบอกรีบมันได้ บอกฮะเอาแห้งๆอ่ะ
แห้งๆนี่ฟันต้องดีหน่อยค่อยๆเคี้ยวน้ำเนื้อมันออกมา พ่อเคยจำได้ไหมพ่อเคยเก็บนานสุดเท่าไหร่แบบว่า ค่อยๆออกมากินอย่างเงี้ย
3 เดือน
ฮะ
3 เดือน
3 เดือนเหรอ
เขาไปย่านหน้าเขาหว่านก้าเนาะ เขาหว่านก้าในเรือนเนาะย่านนะเลี้ยวเสร็จประมาณ2 เดือนเข้าพรรษาออกพรรษาเนี่ย เป็นว่าต้วงอ่ะอยู่ต้วงอยู่หน้าเนี่ย
ค่อยๆกินเนาะ
ค่อยๆกินอ่ะไปถึงบนไผ่ฮะ บนขาเขาเน่ะเปียงขาวอย่างเงี้ย ทำปลาแห้ง ทำเนื้อแห้ง เก็บไว้ ทางตัวใหญ่นะใหญ่หน่อยนะทำแห้งไว้ละตัวเลี้ยงกินก่อน
ปลา
<laughs> ปลา
เนื้ออย่างเงี้ยสุดยอด หมักแค่เกลือชูรสนะ มาปล่อยมันแห้ง
เกลือใส่นิดหน่อย
รสชาติมันคนละอย่างกับเนื้อแดดเดียวนะคนละอย่างเลย
คนละอย่างกัน แต่เดี๋ยวมันนุ่มอ่ะ มันนุ่มนะมันแห้งได้รู้
แต่มันไม่หอมแต่ไม่หอมอย่างงี้
เนี่ยแหละ
ตอนเย็นนุ่มกว่านี้นะพ่อ
ไหน
เนื้อน่ะตอนที่เอาตอนมันร้อนอ่ะ
นุ่มกันร้อนนะ ตอนเย็นก็แข็งหน่อย
ฟันต้องดีหน่อย หอมมาก นี่เปื่อยกว่า
มันเปื่อย
เอาเลย มันไปท้าย โอ้เนื้อแห้ง ค่อยๆเคี้ยว ถ้าใครเคยกินนั้นจะรู้รสชาติเนื้อออกมาหอมรสชาติเนื้อออกมา
รสชาติ
<laughs> หอมมาก มา สะใจครับผม ไม่เหลือเลย
น้ำสุดยอดละ
อิ่ม
น่ากินเชียงฮะ
มันเอาเก็บไว้ได้ยังไงพ่อ <laughs> ไว้อุ่นไว้ย่างใหม่เสียดายมันโห ไปกินกับข้าวเปล่าก็ได้เนี่ยวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเนื้อแห้งเกียงใส่ผักกาดผักกาดเกียงใส่เนื้อแห้งนะครับโอ้โหเหมาะขนาดเลย
อันนี้คลิปนี้ใช้เวลาทำ 3-4 วันเลยนะเพราะเราตากเนื้อแห้งไว้นะครับผมเด็ดมาก
นี่กะ ตักเนื้อแห้ง ตักแดดตักลม